สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแท็กคำสั่งที่ HTML นั้นเตรียมไว้ให้เราใช้งานนะครับ ในลักษณะที่เราจะต้องการส่งข้อมูลไปยัง Server นะครับ สมมุติว่าผมมี Server อยู่เครื่องหนึ่งแล้วผมสร้างหน้าเว็บ นะครับไว้หนึ่งเว็บเพจหรือว่าหนึ่งหน้าเว็บนะครับแล้วก็ทำการป้อนข้อมูลล็อกอินเข้าไปนะครับ กดปุ่ม Submit เราจะส่งข้อมูลไป Server นั้นจะมี อยู่แท็กคำสั่งหนึ่งที่ HTML เตรียมให้เราใช้งาน ซึ่งรูปแบบก็จะเป็นดังนี้ ครับจากตัวอย่างนี้ครับผมทำการเขียนโค้ดนะครับในบรรทัดที่สี่กับบรรทัดที่สิบนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า บรรทัดที่สี่ก็จะเป็นเหมือนกับ จุดเริ่มต้นนะครับหรือว่าเป็น แท็กเริ่มต้นนะครับซึ่งภายในของมันก็จะมี พวกกล่อง password ปุ่มแล้วก็การ reset นี้นะครับแล้วก็ ขอบเขตนั่นเองนะครับนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของแท็กคำสั่ง นะครับซึ่ง HTML ก็จะเขียนลักษณะของคู่แท็กคำสั่งนะครับซึ่งแท็กที่นะครับไม่มี slash นะครับก็จะเป็นแท็กเริ่มต้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นแท็กเริ่มต้นของ from นะครับนี่ก็จะเป็นแท็กสิ้นสุดของ from ซึ่งภายใน from ครับ เราจะไล่โค้ดจากบนลงล่างนะครับก็จะประกอบไปด้วย input type text input type password submit แล้วก็ reset นะครับ โดยที่สีฟ้านี้นะครับซึ่งเป็น property ที่อยู่ภายใน from นะครับ property action เท่ากับ process dot php จะเห็นได้ว่าผมสามารถที่จะระบุนะครับไฟล์ที่จะ ให้ไปทำงานต่อนั่นเองหรือโยนข้อมูล จากการกรอก user password เหล่านี้ไปประมวลผลที่ ไฟล์ที่ชื่อว่า process dot php นะครับซึ่งเราก็จะเขียนด้วยภาษา พี เอช พี เพื่อที่จะรับข้อมูลจากกล่อง username กล่อง password นะครับแล้วก็ทำการนำเอาข้อมูลนั้นไปป้อนให้ database เพื่อที่เก็บข้อมูลนั้นไว้ใน database อีกครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำการ save source code ชุดนี้นะครับ แล้วก็ทำการ refresh นะครับ แท็กของ form ก็จะไม่ปรากฏบนหน้าเว็บเพจนะครับแท็กของ form ก็จะเป็นแค่ขอบเขตที่เรากำหนดว่าจะมี element ใดบ้างนะครับที่อยู่ภายในตัว form เพื่อที่จะส่งข้อมูลไปประมวลผลต่อ ในที่นี้ครับผมกรอกข้อมูลนะครับ ในคลิปที่แล้วครับเราค้างไว้อยู่ในเรื่องของปุ่ม reset หรือ clear นะครับผมทำการกด clear นะครับก็จะทำการ clear ข้อมูลที่อยู่ใน element นะครับภายใน form นั่นเอง input type reset นะครับใช้สำหรับการเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน form ในกล่องข้อความนะครับ คราวนี้ครับผมจะ register username นะครับ สมมติว่าผม register ประสาน at ประสาน soft com password เมื่อกด register ครับ ก็จะวิ่งไปหานะครับ ตอนนี้ทำงานนะครับทำงานถูกต้องของ tag form ก็จะวิ่งไปหาไฟล์ที่ชื่อ process dot P H P ที่ผมไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่มีไฟล์ process dot P H P นะครับ เพราะว่าเราเขียนแค่โครงสร้างของหน้าเว็บนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเมื่อผมทำการ action นะครับไปยังไฟล์นะครับ ตัว tag form ก็จะทำการทำงานทันทีเมื่อทำการกดปุ่ม submit โดยที่จะนำเอาข้อมูลของ user password ไปยังปลายทางนะครับ ก็คือ process dot P H P นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เรียกหาไฟล์ process dot P H P นี้นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของแท็กคำสั่งฟอร์มที่ใช้ควบคุม element ที่เป็น input ต่างๆนะครับ input type text input type password input type submit input type reset นะครับ เพื่อที่จะให้มีขอบเขตในการทำงาน แล้วก็สามารถระบุปลายทางที่ส่งข้อมูลไปได้สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ